พี่น้องข้างทะเลอีกคือเก่า ตำไทยพริกสองเม็ด ตำเบบี้ ใส่ถั่วใส่กุ้งแห้ง มีแครอท เพราะ น้องกินเผ็ดบ่ได้ ตำไทยพี่น้องจ๋า ใส่น้ำตาล แล้วก็น้ำปลา น้ำปลาร้าบ่ต้องว่าซั่นว่า นี่บีบบักนาวจ้ะ เปรี้ยวหวานนั่นล่ะเนาะตำไทยก็ได้ นี่มีแครอทมีมะละกอ ทีนี้เราก็จะปรุง ใส่กุ้งแห้งเพคะ คือว่าพริกค่ะให้สั่น ถั่ว ลงไป น้ำปลา ยั่วบัดนี้
มันยังไม่พองเลย
สาวมัดว่า
เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
ผมไปกินส้มตำกับผอเนาะ
กุ้งแห้งถั่วป่นใส่ลงไปแล้วพี่น้องถั่วลิสงเขานี่แหละซีมกัน แซ่บบ่แซ่บบ่ อืม รสชาติใช้ได้พี่น้องจ๊ะสุดท้ายท้ายสุด องุ่นหวาน ใส่เห็นเป็นสีสันความแซ่บซื่อนี่แหละ แต่ว่ายายหนิงสิตำเอาไหม ตำให้น้อง ไม่เผ็ด ตำเบบี้
โอ้ยที่ความรัก ยี่สิบสองบาท
อ่าเท เทเรียบร้อย
สวัสดีครับ
แผนกชิมแผนกชิม
วันนี้นะครับแผนกชิม ตำไทยผลไม้
ชิมต้องผ่านแล้วฝีมือแม่ค้า
คงจะแซ่บ
พวกนี้เราจะเอาแซ่บๆ
หอมกุ้ง
แซ่บ
แซ่บ อร่อยมาก ครับผลไม้ กุ้งเยอะมากเลยครับ
อะไร แล้วมึงกลับบ้านวันไหน
อืมสุดยอดสุดยอดครับ
ตำอีกโคกได้พี่น้องจ๋า
โคกที่สองแล้วครับ
ใส่แบบเผ็ดเลย อ้าวสับปะกอใส่บ่เนี่ย
มากอวันซับจิตัวนี้
มาเร็วพี่เด้
โอ้
เวลาก่อนกินตำ
มีถั่วมี แครอทเหมือนเดิม อันนี้เราจะตำเผ็ดๆนะคะ
เผ็ดร้อนแสบตูด
แม่น เอาเดี๋ยวมาเบิ่งตอนตำพี่น้องจ๋า
กินแม่
อืม คือลูกใหญ่แฮะ
ต้องกินวะ
อืมเสียงยำไม่ได้แซ่บครับ
อืมแซ่บเนาะ ใส่ปลาร้าล่ะใส่มา
บ่ใส่ใส่ พี่โคกพี่โคกที่สองพี่ใส่ปลาร้า
อันนั้นตำไทยยังวะ
อืมแซ่บอยู่
แซ่บบ่แซ่บก็ว่าแซ่บไป
เลือกกินแต่กุ้ง
น่ากินแต่กุ้งโอ้โห ตาย
ใส่ไหมเนี่ยใส่สักหน่อยไหมครกนะ
ใส่บักทั่วดิทีนี้
อืม ถั่วอวบดีคักเนาะ
ปลูกเองธรรมชาติ
อืม
ไงเนาะ
ถั่วบัดนี้พี่น้องจ้ะ เกลือแล้วบัดนี้ เกลือเทศใส่ ตำลาวด้วยนี่พี่น้องจ๋า แม่นหยังดีหยังมาให้กัน <laughs> เฮ็ดปานสิสัมภาษณ์กันเลย แต่ตีเจ้าชอบเปรี้ยวไหมอ่ะ
เปรี้ยวเค็ม
เปรี้ยวเค็ม ปลาร้านัวๆ ไอออฟอร่อยแม่อร่อยก็กินเลยเด้อ สัว แซ่บก็กินบ่แซ่บก็กินพี่น้องจ๋า แม่ค้านิ่งมาอยู่ริมทะเล รถแหนมย้ายคือประมาณเนาะ เอา ตากล้องซีมนะจ๊ะ ยับมาใกล้ๆ
อ่า
นี่หน้าตาตำปลาร้า ใส่กุ้งแห้ง แซ่บก็กินบ่แซ่บก็กินคือว่า อ่ะเรียบร้อยพี่น้องจ้ะ แซ่บ
อ่า เอาซิมซิมโคกนี่เห็นไหม
อันนี้ตำปูปลาร้าเนาะ
แมน
ผมมีเส้น หาเส้นมะละกอก่อน
<laughs> ปากกอน้อยน้อย
โอ้พริก
<laughs> ปากกอน้อยน้อย
ถ้าจะเผ็ดร้อน
เผ็ดจี๊ดจ๊าด
แซ่บ
อืม แซ่บแซ่บ เผ็ดบ่ครับ
บ่
บ่
ยำใส่ พริกใส่เป็นกำบนเนี่ย
อืมเป็นตาแซ่บเนาะอ่ะมากินน้ำกันครับพี่น้อง เสือบรรยากาศทะเลเฮาอ่ะ เออ
อ่าแล้วแล้วพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
ชิมต่อไม่รอแล้วนะ
อืม
กินเต้าไม่เหรอแล้วนะ
ตำไทย ตำปลาแดก ด้วยน้ำปลานะ
คุณเสียงไว้ฉันเอาออกมาโซ่อยู่
พี่น้องน้ำปลานะเนาะ
ของคาวแล้วอ่ะ
เออ
ของหวาน
ของหวานดี
น้ำมะม่วง นี่พันพันอะไรนะ
อ่าน้ำดอกไม้
มันก็เป็น ไม่ใช่น้ำ รสอันข้าวเหนียวคือบนที่แหล่ที่แหล่มาเนี่ยต้น
บ่ได้อยากกันแนวกินข้าวมาแล้ว
เดี๋ยว ฉันหิว
อ่า
ท้องบกแล้วค่อยตำมา ปลาแดกตอนก็มีเริ่มตักมา ไปสิจ้าเบิ่ง บอกด้วยว่ารถคันนั้นสิวี่แวววี่แววเนี่ย เจ้าหาปลาขึ้นมาพักไว้หมองนี้ ครัวอยู่นี่ลมพัดมามันเลยมีกินเนี่ย
นะ
ปลาเน่ารถได้จิบนี่เต็มเลย
อืม เจ้ามีเปนอนเฝ้าว่าไหม
เรามาเต้บางหนึ่งปลาเน่าเต็มเลย
งาน
ปลาเน่าเปลือกเน่าหอย
อืม เด้อพี่น้อง รถอย่างนี้
บ่แม่นแล้ว แล้วก็เขียบ
อืม
ระเบียง <laughs> ระเบียงแล้วอันนี้เฮลนี่เลยอร่อย
กินหาคน แล้วกินเต็ม อยากกันกินเผ็ดๆพี่น้องพากันมากิน
อืม ไปติดบ่ถึง
รสเผ็ด
อยู่ คิดว่าไม่เผ็ดเนาะ
อืม
กินไปกินมาเผ็ด
เอาผมมาจอกัน
สัมภาษณ์ อร่อยไหม
คนในไม้อยู่ไหนอ่ะ
อร่อยไหม
แซ่บ อร่อยไหมแซ่บ มาพี่น้องแซ่บๆน้ำกัน ส้มตำตำเมียงกินผู้เดียวบ่แซ่บเลยต้องกินหลายคน
ถ้าแก่เพชร
คนละคนว่าเกี่ยวเขาออกมาให้ ได้กินกันบ้างเลย
เออ บูมว่าจะไปเอาข้าวแล้วก็จะตักมาให้ ข้าวกับ
กะเพราไก่
อ่ะ จะให้ยกกระมังมาเลย
ไปกับเขาอ้อม
ใส่กระปุกกระที่อยู่หลังห้อง ไปกินมาแล้ว อืม ไปไปเขาอ่ะเนี่ย
หืม
ไปไป
ปะ
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม พอกันคลิปใหม่จ้าสวัสดีค่ะ
อ่า